แล้ววิธีทำทานแบบง่ายๆนอกจากการไปวัด มันก็อันนี้ก็ง่ายๆเลยนะนอกจากการไปวัดอ่ะก็อย่างที่บอกอ่ะ เพื่อนมนุษย์อ่ะที่มันตกทุกข์ได้ยากอ่ะมีตั้งเยอะแยะแต่เราไม่ได้ไปค้นหาแล้วก็ไม่ต้องไปถึงขั้นต้องไป search ว่ามีใครลำบาก ผมบอกให้เวลาถ้าบุญสัมพันธ์กันอ่ะ ยิ่งปัจจุบันอ่ะโลกมือถือหรือโลกอินเทอร์เน็ตมันมีเดี๋ยวมันเด้งให้คุณมาเห็นเองอ่ะ แต่มันจะถูก สิ่งหนึ่งที่เรียกว่าเรามีสติหรือขาดสติในการที่จะช่วย อันเนี้ยสำคัญมาก บางครั้งเนี่ยคนเราเนี่ยมันเอาสิ่งเนี้ยมาทำเอาความน่าสงสารเพื่อให้เราทำทานเนี่ยกลายเป็นเครื่องมือและทำให้คนที่มีจิตใจของการที่จะทำทานเนี่ยรู้สึกแบบไม่อยากทำมันเลยเหมือนปิดโอกาส เราอ่ะควรพินิจพิจารณาในสิ่งที่เราควรทำว่าจะทำอะไรมากกว่า โอเค สัตว์เป็นมะเร็งรถโดนรถชน ขาหักสะโพกหักเราก็ต้องดูเดี๋ยวนี้เขาถึงเขาถึงเวลาสืบค้นเนี่ยมันถึง search เข้าไปจะรู้เลยเลขบัญชีนี้เป็นมิตรไหมมิจฉาชีพไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีแต่โดยรวมเนี่ยเราอ่ะมักจะยึดติดกับผู้นำหรือว่า leader ของการช่วยไม่ใช่ว่าเราสองคนนะแต่หมายถึงเนี่ยเวลาเราทำเฮ้ยคนนี้น่าเชื่อถือไหม คุณปุ๋มปนัดดาอ่ะทำอย่างนี้โอเค อันนั้นคือตัวตนชัดเจนใช่ไหมอย่างเก๋ เรื่องหมาก็อะไรอย่างเงี้ยแต่นี่ทำไมก็บอกแล้วแล้วคนอื่นเนี่ยเป็นคนธรรมดาเขาก็ทำไม่นี่แต่บุคคลพวกนี้อาจจะมีชื่อเสียงมันก็เลยอาจจะตอบโจทย์แล้วมันอาจจะมีเส้นกลางบางๆอ่ะแล้วก็เส้นกลางๆอ่ะที่กั้นไว้ระหว่างว่าเฮ้ย ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องถูกใจแต่ไม่ถูกต้องมันก็จะมีอยู่นะอันนั้นก็คือการพินิจและคุณเลือกที่จะทำเหมือนบางครั้งบางอย่างในเมื่อถ้าคุณไม่ทำคุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปสบประมาทคนที่ทำ ผมเห็นหลายๆครั้งเนี่ยไม่ทำแถมยังไป ด่าแซะ พวกโง่ โง่มากตอนที่ผมอบรมอาสาเนี่ยอาสาสมัครด้านแบบ rescue อะไรเงี้ยสิ่งแรกที่เวลาผมคุยกันอะเวลาคนรวยอะเขามาสนับสนุนเราเนี่ยเขาซื้อรถพยาบาลมาสนับสนุนให้หรือว่าการจัดฝึกเนี่ยเขาเอาเงินมาสนับสนุนเพื่อให้ทุกคนได้ฝึกเนี้ยเนี้ยนู่นนี่นั่นอะเราต้องเต็มที่นะและอีกอย่างหนึ่งอะบางทีคนไม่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 ใช่เฉพาะพวกเรานะหรือว่าบางคนเนี่ยที่เห็นแบบนี้แล้วก็ไปบอกว่าโอ้โหรวยแต่โง่ แล้วเราอ่ะอยู่ในสถานะไหนเรารวยขนาดเขาไหมผมถึงบอกเด็กๆหรือว่าบอกเพื่อนร่วมงานว่าอย่าคิดนะว่าคนรวยอ่ะเขาโง่ เขารู้ เงินของเขาเอามาเนี่ยเรามองเป็นก้อนใหญ่เบ้อเริ่มแต่ของเขาจี๊ดเดียวเขาแค่ซื้อใจกับลองใจครั้งเดียว ไม่ใช่ปัญหา แต่คนที่มีน้อยกว่าหรือคนที่แบบไอ้นี่กว่าหรือความที่มีโมหะจริตหรือว่าเป็นพวกทิฏฐิหรือว่ามีความอิจฉาหรือว่าเป็นความอะไรที่แบบปมด้อยของเขามักจะบอกว่ารวยแต่โง่ คุณอย่าไปคิดเลยคนรวยมันไม่โง่หรอก ถ้ามันโง่มันไม่รวย มันไม่สามารถคุมคนได้เป็นร้อยเป็นพันคนไม่สามารถที่จะนำพาเนี่ย สิ่งที่เขาคิดและฝันน่ะไปถึงเป้าหมายได้ แค่นั้นเองแต่คนที่ไม่มีมักจะคิดแบบนี้ ใช่ป่ะเราจะเห็นอยู่เรื่อยๆนะแล้วพอเราทำทานทำอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีว่าทำทำไม อะไรอย่างเงี้ยคุณไม่ทำมันก็เหมือนคนทำไม่พูด ไอ้คนพูดอ่ะเหมือนไม่ได้ทำ เราจะอยู่ในจุดไหน รวย รวยปานกลางรวยมาก รวยปกติจนจนปานกลาง ตรงไหนคือเครื่องวัด เราถึงเห็นว่าเครื่องวัดที่ดีที่สุดคือนั่นคือจิตใจในยามวิกฤต เราเนี่ยอยู่ในสภาวะที่เข้าไปเนี่ยเหตุการณ์ภัยพิบัติต่างๆคุณเชื่อไหม คนเนี่ยที่เราอะเอาเรือไป drop เนี่ย แล้วเขาก็จมน้ำแล้วเราเอาถุงยังชีพไปให้เขา ให้เขาไว้เนี่ยเขาพูดว่าอะไรบ้าง พี่ยังอยู่ได้ ให้คนที่ลำบากมากกว่านี้ก็ได้นะ ก็เป็นอย่างนี้ หรือ บางบ้านจากประสบการณ์เราน้ำท่วมบ้านที่ดูโซนน้ำท่วมบ้านที่ติดริมถนนน้ำท่วมมักจะได้ของเยอะที่สุด จะเก็บก่อนและคนที่ไปบริจาคส่วนใหญ่จะไม่เข้าไปข้างในเพราะมันอันตรายหรือว่าอะไรก็จะบอก drop ไว้ ซึ่งผมเคยเจอนะเปิดบอกเอามาไว้นี่แหละเดี๋ยวผมเอาไปต่อเดี๋ยวฉันจะเอาไปแจกต่อนู่นนี่นั่น ไม่พอพอเราลอยเรือเข้าไปไม่เคยได้รับเลยสองอาทิตย์กว่าแล้ว แล้วพอเราออกมาเราก็แกล้งลองใจเออนั่นเดี๋ยวผมว่าเอาของเนี่ยเดี๋ยวฝากไว้กับพี่เลยอีกชุดหนึ่งนี่นี่เนี่ยเออวางไว้ตรงนี้เออไม่เป็นไรเดี๋ยวผมช่วยยกไปข้างหลังเราก็เหมือนเหมือนหุ่นหันพันแล่นอะไรอย่างเงี้ยเราเปิดเข้าไปในห้องเก็บของเขาห้องนอนอ่ะห้องเนี่ย ถุงยังชีพพเนิงเทิมทบ เขาก็มีข้อแก้ตัว แต่เราก็ได้แต่ละฝั่งครับแต่เราไม่ต้องไปถูซีที่จะทำไมคุณเป็นอย่างนี้ มันก็ชัดเจนนะคนเราเวลาทำผิดมักจะมีข้อแก้ตัวเสมอ แต่เวลาคนทำถูกมักจะมีเหตุและผลในการที่จะบอกว่ามันคืออะไร
คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยโลกเนี่ยมันถูกสร้างมาให้มันมีความหลากหลายอยู่แล้ว บางครั้งเราไม่จำเป็นที่ต้องไปเปลี่ยนใคร นะ ผมว่านะในมุมเนี่ยเราเปลี่ยนตัวเองเนี่ย ที่ดีก็ให้ดีอยู่แล้วที่ชั่วก็ให้ชั่วน้อยลงที่น้อยลงอยู่แล้วก็ให้ไปไม่มีก็ได้หรือว่าถ้าเกิดจะเดินทางสายกลางเมื่อถึงเวลาชั่วได้ก็ชั่วดีได้ก็ดีเพราะว่าเราคงจะไม่มีอะไรที่จะไปเปลี่ยนแปลงใครได้นะครับฉะนั้นเนี่ยสิ่งเดียวที่เปลี่ยนแปลงตัวเองได้ก็คือว่าเราจะ หมดลมหายใจสุดท้าย ไปกับจิตไหน จิตที่เป็นอกุศลจิตหรือเป็นจิตที่ยังร้อนรุ่มเหมือนดั่งไฟจิตที่ยังขุ่นข้องหมองใจยังรักโลภโกรธหลงยังนู่นนี่นั่นหรือไปจิตที่แบบว่า เออ กูเตรียมตัวที่จะไม่มีสภาวะจิตที่เป็นผู้ที่ติดค้างแล้ว
อืม
หรือเปล่าฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่ไปรอไอ้สิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่ไปรอตอนที่มึงจะตายแล้วค่อยรู้สึกมันควรที่จะเป็นอะไรที่รู้สึกก่อนที่จะตาย
อืม
เหมือนหลายวันนี้ก็ได้ยินอยู่ บางประโยคที่บอกว่ามึงอย่าเพิ่งไปรู้เลยว่ามึงจะตายยังไง ตอนนี้ให้มึงรู้ก่อนดีกว่าว่ามึงมีชีวิตอยู่ยังไง เออมันมีเป้าหมายก่อนยังไม่ทันตายเลยตายไปแม่งกูจะญาติกูจะให้อยู่กี่วันวะสามวันเจ็ดวันจะมีใครมาบ้างไหม โอ้โหตอนมึงมีชีวิตอยู่นี่ยังไม่คิดจะทำอะไรเพื่อใครเลยแต่ตอนตายหวังจะให้คนมาเยอะแยะอย่างเงี้ยใช่ป่ะตายอ่ะ ตายอ่ะ งานศพเนี่ย มัน มันไม่ได้จัดเพื่อคนตายนะ อย่างที่เขาบอกกันจัดกับคนที่อยู่เท่านั้นอ่ะ จะอยู่เพื่อเอาหน้าเอาตาว่ามีพวงหลีดเยอะมหาศาลแล้วเนี่ยมันก็แล้วแต่นะฉะนั้นที่คุยกันในวันนี้การทำบุญทำทานเนี่ยมันเป็นการก่อเกิดชั้นเริ่มต้นของการทำด้วยตัวเองที่ง่ายที่สุด
อืม
อย่าฟังคนอื่นว่าการทำบุญทำทานต้องใช้เงิน
ทำในจิตของตัวเองอะที่รู้สึกดีและรู้สึกสบายใจอย่างที่เราอาจออกทะเลไปนิดนึงเพราะมันเป็นเรื่องที่เราแบบสัมผัสกันได้ง่ายนะ
อืม อืม
ทำทานทำบุญ วัดคือสารตั้งต้นที่เราได้รับฟังมาตั้งแต่เด็กแต่ในความคิดเห็นของผม การทำทานทำที่ใดก็ได้เมื่อเราได้เจอแล้วเมื่อมันปะกันแหมสิ่งที่เกิดขึ้น มันทำให้เราอยู่ในเวลานั้นและเรารู้สึก สลดใจ โดยเซนส์ของเราบางคนอาจจะมีเซนส์ในเรื่องอะไรมาเศร้าง่าย ขี้สงสารง่าย คุณก็ดู แต่บางครั้งไอ้แบบเสียเอ่อเสียใจเศร้าสลดง่ายเนี่ยคุณเจ็บกันมาเยอะคุณก็ต้องระมัดระวังเหมือนเพื่อนยืมตังค์ ย้อนกลับมาเนี่ย เราถึงพูดอยู่เสมอว่าเวลาให้คนยืมตังค์แล้วเนี่ย เมื่อไม่ได้คืนเรามักจะมีคำพูดแทรกเข้ามาเสมอว่า ทำบุญทำทานให้หมามัน
หมาไม่ใช้เงินนะเว้ย
นั่นคือการตัดพ้อตัวเองเพื่อตัดใจ ตัดใจเพื่อให้เรารู้สึกนอนหลับสบาย ใช่ป่ะและดังไปเบียดเบียน หมาแม่งไม่เคยยืมตังค์นะเว้ย คนเนี่ยแหละที่ยืมตังค์แต่ไปโทษหมา เราก็เหมือนบาปไปเปรียบคนเหมือนหมาเพื่อให้เกิดความสะใจ แต่เราด้วยความเป็นมนุษย์เราก็รู้สึกดี ใช่ไหมทำบุญให้หมามัน แต่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราคิดแบบว่าถ้าน้อยที่เราไม่เดือดร้อนเราก็เรียกว่า haircut ตามภาษา business คือตัดไปเลยจบไปแล้วก็ไม่มีต่อกันอีกแล้วเราก็จำเป็นบทเรียนว่าจะไม่มีอีกแล้วนะยืมนะเดี๋ยวพรุ่งนี้คืนแล้วมึงจะไปยืมกูทำไมวันนี้พรุ่งนี้มึงก็ได้แล้วก็เลื่อนวันก็ไปหน่อยสิอันเนี้ยเป็นต้น
ไอ้ขออ่านในคำคอมเมนต์นะเราบริจาคร่างกายบอกลูกไม่ต้องจัดงานศพคุณนายยานาคืออันเนี้ยผมว่าโอเคนะในมุมผมนะคนอื่นจะคิดไงไม่รู้เพราะว่าผมมีความรู้สึกว่ามันเป็นการมันเป็นการเขาเรียกอะไรอ่ะเข้าใจในโลกแล้วในเมื่อกายสังขารเมื่อวันหนึ่งเนี่ยจิตมันออกจากร่างไปแล้วเนี่ยมันก็เป็นแค่ก้อนเนื้อกระดูกอะไรก็แล้วแต่ไปนะแต่ยังสามารถที่จะเป็นธรรมทานเพื่อจะให้นักเรียนทางการแพทย์เนี่ยมาได้เรียนรู้เพราะบางคนอาจจะยังไม่ถึงโชคชะตากรรมที่จะต้องตายแต่แค่เจ็บป่วยเขาร่างกายของเราเนี่ยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่อ๋อเคยผ่าอาจารย์ใหญ่ท่านนี้มามันเป็นงี้ๆนะอาจจะต่อเขาเรียกว่าห่วงเวลาชีวิตของเขาเนี่ยให้เขาได้ดูแลหรือได้ทำบุญในชีวิตของเขาต่อไปได้อีก
อืม
ได้นะแต่ในส่วนที่บอกลูกหลานไว้เนี่ยผมเชื่อว่าด้วยความเป็นคนไทยนะยังไงเขาก็คงจะไม่แบบไม่ปล่อยซะทีเดียวแบบอ่ะมึงเอาไปเลยโรงพยาบาล
ไม่หรอกแต่การที่เขาบอกอะลูกหลานไว้เพราะว่าเขาอาจจะต้องพอเขาเสีย
แต่ก็ อืม อืม สิ้น
สิ้นเสียชีวิตเนี่ย
อืม
เขาก็ต้องแบบรีบโทรไปสภากาชาดหรือว่าไปโรงพยาบาลที่เขามอบร่างเนี่ยให้เพื่อมาดำเนินการเขาอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้แต่ผมคิดว่าเป็นการทำทานเนี่ยบุญใหญ่สุดแล้ว
อืม อืม
เพื่อแบบเป็นเป็นเอาร่างกายเพื่อให้คนศึกษาแล้วก็เพื่อให้ต่อยอดกับชีวิตคนที่ยังมีลมหายใจอยู่